นี่เป็นวิวระหว่างทางเดินไปแคมป์ เฮ้ย ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงเนี่ย ลงได้ปะ สูงนะเนี่ย
Ladies and gentlemen, welcome to Catness Tui Channel for your new experiences about Japan.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness ตัวนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดไซตามะ มันเป็นเสาร์อาทิตย์ที่อากาศดีมากแล้วก็เป็นช่วงค่อนไปทางปลายเดือนของเดือนพฤศจิกา ก็เลยเป็นเวลาที่ดีที่จะมาดูใบไม้เปลี่ยนสี
เราเริ่มออกเดินทางตั้งแต่เช้าค่ะ จากสถานีอุเอโนะที่จริงการไปเยือนเมืองจิจิบุเนี่ยจะนั่งรถสายเซบุไลน์สายนั้นมีพาสสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย แต่ด้วยความที่บ้านเราอยู่ห่างจากสถานีอิเคบุคุโระซึ่งเป็นสถานีต้นสาย เราเลยเริ่มต้นเดินทางจากสถานีคิตะเซนจูซึ่งเป็นสถานีใกล้บ้านค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบๆชั่วโมงนะคะ เราก็มาลงที่สถานีคุมากายะ และที่สถานีนี้ค่ะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นรถไฟสายจิจิบุ เรานั่งสายจิจิบุต่อไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็จะถึงสถานีนากาโทโระ plan ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจเมืองนากาโทโระเป็นเมืองเล็กในเขตจิจิบุ จังหวัดไซตามะ จากนั้นเราจะไปเดินป่าเป็น route สั้นๆ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าที่พัก ซึ่งเราได้จองเอาไว้แล้ว เราเริ่มต้นกันที่สถานีนากาโทโระนะคะ สถานีนี้คนลงเยอะมาก ส่วนหนึ่งก็มาเยี่ยมชมศาลเจ้าโฮโดซัง และที่นี่ก็ยังเป็นที่ที่มีคอร์สเดินป่าเยอะด้วย เราก็ไม่พลาดที่จะไปหยิบแผนที่มาจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเอาไว้ก่อน ก่อนอื่นเรามาเริ่มสำรวจละแวกสถานีนี้กันค่ะ นากาโทโร่เป็นสถานีที่มีนักท่องเที่ยวลงเยอะมาก เนื่องจากมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงคือ Lunar Stone และก็แน่นอนค่ะว่าระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารร้านของฝาก เรามาถึงที่นี่ประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงนะคะ ก็คิดว่ากินข้าวไปเลยดีกว่า เพราะเนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวคนแน่น เมนูที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะ คือปลาอายุ เรามาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยกินปลาอายุไปไม่รู้กี่ตัวแล้ว แต่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ อาหารเซตที่เราสั่งนะคะ เป็นโซบะปลาอายุย่างเกลือ แล้วเราสั่งข้าวเพิ่มด้วยเอาให้อิ่ม กินข้าวอิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็เริ่มสำรวจที่เที่ยวกันค่ะ ที่แรกที่เรามาคือผาหินอิวาดะทามิ เป็นผาหินรูปร่างแปลกๆนะคะ เกิดจากการไหลพัดของแม่น้ำอารากาวะ
ที่จริงเราตั้งใจจะมาที่นี่พรุ่งนี้ อากาศดีมาก แดดแรง แต่เหมือนใบไม้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีเท่าไหร่ ตรงใกล้ๆนี้มีไอ้นี่เนาะนำเที่ยวขึ้นเรือ แล้วก็มีแบบคล้ายๆล่องแพด้วย แต่เราก็ไม่ค่อยถูกกับกิจกรรมทางน้ำเท่าไหร่ มีคนมานั่งวาดรูปด้วย เดินขึ้นมาอีกหน่อยก็สวยดี อากาศมันดีมากอะวันเนี้ย ใบไม้เพิ่งเริ่มเปลี่ยนสีเอง อันนี้สำหรับคนที่ ซื้อทัวร์มาล่องเรือ ตรงนั้นมีคนเล่นซับ หรือคายัก เหมือนใบไม้มันยังไม่ค่อยพีคเท่าไหร่ มีต้นเนี่ยสวย ก็เป็นเวลาเที่ยงนะ คนมาเยอะละ วันนี้เราต้องทำเวลานิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องเช็คอินเข้าที่พัก ก่อนห้าโมงเย็น พอแดดออกก็สวยดีนะ ไม่น่ามีไอ้ที่เขียวๆเนี่ย ให้ดูน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินเลียบน้ำนี่ไป จนถึงสถานี คามินากาโทโระเดินมาไกลจากตรงที่ขึ้นเรือคนก็น้อยแหละ ทางทอดแรกที่เราจะเดินวันนี้ก็เป็นเดินจากลูน่าสโตนเนาะ เราจะเดินประมาณสี่กิโลเมตร ทางมันจะเดินยากนิดนึงมันเป็นหินต้องป่าย พอแดดออกก็จะ สวยๆขึ้นหน่อย อืม มีมุมเนี้ยที่คิดว่าสวย แม่น้ำผ่านหุบเขา แดดมาเร็วๆ เดินไต่หินแบบเนี้ย ปวดเข่า ตรงนี้เราจะต้องข้ามแม่น้ำ แดดไม่ออกอะ น้ำใส นี่นี่ตรงนี้ดี พอแดดออกมันก็ไม่ค่อยหนาวหรอก แต่พออยู่ในร่มแล้วเนี่ย ก็เย็นๆ ว่ามันยังไม่เปลี่ยนสี แต่คือข้างล่างก็คือร่วงเยอะแล้วนะ ทริปนี้เป็นทริปแบบปุบปับออก เพราะว่า คิดตั้งนานว่าจะไปดูที่ไหน มันก็ยังไม่ค่อยมีที่ไหนพีคๆก็เลย เออ ที่นี่ไม่เคยมา ลองมาดู จุดประสงค์คือต้องการจะหลีกหนีผู้คน แต่ก็ เออ คนเยอะใช้ได้ จะบอกว่าเป้ที่เราใช้อยู่เนี่ย ทุ่นแรงแบกมาก ไม่เมื่อยไหล่เลยอะ มันมีเข็มขัดคาดเอวแล้วก็คาดอก ก็คือแรง ของหนักอะ น้ำหนักของของอะมันจะไปอยู่ที่สะโพก ข้างบนนี้สวย กล้องมันได้ประมาณนี้นะ ตรงนี้สวย เมเปิลทั้งนั้นเลย คนเยอะเลยอะ กลางคืนเขามี light up ด้วย เข้าฝั่งสถานีคามินากาโทโระก็จะเสียค่าเข้าหนึ่งร้อยเยน ข้างล่างเป็น ตอนนี้เราอยู่บนหินใช่ไหม แล้วข้างล่างมันจะเหมือนเป็นน้ำมุดเข้าข้างใต้หินอีกทีหนึ่ง อันตรายนะเนี่ย ตรงนู้นเป็นน้ำตก พอเดินมาถึงที่ที่สวยๆ แดดก็หายไป ดูหินข้างหลัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนธงเสานั้น บนเสาธง เออใช้ไม้เซลฟี่แล้วมุมมันกว้างขึ้นอ่ะ ดูนี้น่าจะเอามาใช้ตั้งนานแล้ว ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ ตอนลงเนี่ย จะลงได้ป่ะ สูงนะเนี่ย จะข้ามไปธงเขามันต้องข้ามโขดหินอะ อันตรายอยู่นะ มันแปลกๆว่าทุกคน พยากรณ์บอกว่าอากาศแจ่มใส แต่เอาจริงๆแดดหาย เดี๋ยวเราจะเดินมาถึงสะพานข้างหลังนั่น เดินมาถึงแล้วสะพานปรากฏว่าแสงน้อยมาก แดดมันไม่ออกอ่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหม พฤศจิกายน เอส แอล ขบวนสุดท้ายวิ่งไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้ว ก็คือเราจะไม่มีทางได้เห็นปีนี้นะ ต้องรอครั้งหน้า ข้างหลังนี้สวย มีสองต้นสีเหลืองๆมา สวยเลย ก็มาถึงหน้าสถานีคามินากาโทโระ ทุกคนตรงนี้มันสวยเหลือง ตรงนี้คือป่าแปะก๊วยเหรอ ปลูกแปะก๊วยขายเปล่าเนี่ย ใบร่วงเต็มเลย เออใช่ น่าจะใช่เขาเก็บลูกมันไว้ เจอแล้วเจอแล้ว น่าจะเป็นทางขึ้น ถึงทางขึ้นเขาแล้วมีแดดออกมาให้ใจชุ่มนิดนึง <laughs> มีต้นเมเปิล ข้างบนเขามีแดด ใดๆเดี๋ยวเราแขวนกระดิ่งก่อน โอเค นี่นะ กลัวหมี พอแดดหายแล้วชีวิตมันดู มืดมนเลย เดี๋ยวไปกันต่อ เราจะเดินย้อนเส้นทางนะ มันมีป้ายบอก จากฝั่งนี้ไป แต่ไม่เป็นไร มัวไปแชร์ที่อื่นจนเวลาไม่ค่อยเหลือ แต่คิดว่าไปเช็คอินประมาณสี่โมงเย็นก็ได้แหละ คราวที่แล้วให้เราไปเดินที่อุซุย เจอน้องงูด้วยนะ ตัวเล็กๆ เกือบโดนเหยียบ ข้างบนมีแดดแล้ว เดินเข้าหาแดด ทางก็เท่าหนึ่งของที่เราเดินมาจากสถานี ไกลเหมือนกันนะ นี้น่าจะเป็น จุดที่สูงที่สุดแล้ว ต่อไปคือทางลง เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย ระหว่างทางมันก็มีต้นเมเปิ้ลนั่นแหละ คือทางลงไม่ต้องออกแรงอะไรมาก แต่แบบ ชัน ปวดเข่า เราใช้ On Trekking มาวันนี้ เพิ่งซื้อ เหมาะกับการเดินเขา ระดับกลาง ทางชันมาก ไม่ดีต่อสุขภาพเขา จะบอกว่ามันเป็นทางที่โหดอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นแล้วก็ลง แล้วมันก็ชันด้วยอะ สถานี โนงามิ โนงามิแล้ว ก็เราจองที่พักไว้ที่สถานีนี้ แต่เดี๋ยวก่อนเข้าที่พักเราไป ซื้อของกินเข้าไปเลย ที่พักเราจะอยู่ฝั่งนู้น เรามาหาซื้อของกินนี่ก่อน อันนี้เราหามาก่อนแล้ว คือที่พักเรามันจะไม่มีอะไรให้เลย เราก็ได้ของกินเรียบร้อยแล้ว มีส้มด้วย ก็เดี๋ยวเราเข้าที่พักเลย เพราะว่าหน้าหนาวที่ญี่ปุ่นมันจะค่ำเร็วมาก นี่สี่โมงกว่าๆเอง เข้าที่พักเร็วๆก็ดีเหมือนกันจะได้มีเวลา ชิลๆ นี้เป็นวิวระหว่างทางเดินไปแคมป์ เฮ้ย ดูบรรยากาศของแคมป์นี้สิ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีแล้วก็มีไฟจากคาราวาน นี่คือแคมป์ที่เราจองมา เราตื่นเต้นเมื่อกี้ก็คือที่ที่เราจะมาพักนั่นแหละ มันกว้างขนาดนั้น ดูดีนะ อันนี้คือ โซนที่เราเข้าพัก เข้ามาข้างในแล้วอุ่นมากๆ เขามีโซนนี้ด้วย แคปซูล อันนี้คือ share space ก็เป็นที่นั่งอุ่นดี แล้วก็มีห้องอาบน้ำตรงนู้น เฮ้ย ดูดีอะ เราอยู่ห้องนี้ ถึงแล้วทุกคน อันนี้คือห้องนอนราคา ห้าพัน เยน ถือว่าโอเคเลยนะ ห้องกว้าง ได้เวลาอวดห้องแล้ว เราไม่ถอดหมวกนะ เพราะว่าผมไม่ได้เรื่องมาก อันนี้คือห้องที่เราจองมา คือราคาจะไม่ต่างจากแคปซูลมาก จะแพงกว่าแค่ ห้าร้อย เยน ก็เลยเอาห้องเดี่ยวมาเลย เราจะได้มีสเปซทำนั่นทำนี่ คือ อันนี้อยู่จังหวัดไซตามะ เมืองจิจิบุ สถานีโนกามิ ที่เราลงเมื่อกี้เนาะ ก็ห้องก็เป็นเตียงอุ่นๆอย่างนั้น แล้วก็มีหน้าต่างกว้างๆ เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นแอร์เนาะ แล้วเขาเปิดแอร์ไว้ให้แล้วก็อุ่น มีไม้แขวนเสื้อสองอัน แอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็หน้าต่างใหญ่ มีตู้เย็นให้ก็ บุญมากๆแล้ว มีเก้าอี้สองตัว รูปภาพประดับติดผนัง โต๊ะกลางห้อง แล้วก็มีที่เก็บผมที่ทำความสะอาด ถัดมาก็เป็นเตียงแล้วก็ผ้าห่มหนึ่งผืน อืม โอเค ถ้านอนสองคนราคาจะขึ้นเป็น เจ็ดพัน คือตรงข้างหลังเป็นแม่น้ำด้วย เราคิดว่าตอนเช้าๆอ่ะใบไม้เปลี่ยนสีมันคงจะสวย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆก่อนที่แสงตอนเย็นมันจะหมด ของกินเรามีแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากิน ฤดูหนาวที่นี่จะคิดค่าแอร์คืนละ หนึ่งพันสองร้อย เยน บวกกับค่าทิ้งขยะคืนละ สามร้อย เยน โอเค ก่อนแสงหมด เราไปดูข้างนอกกัน นี้เป็น share space เป็นที่นั่งทำงาน อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ยังสะอาดอยู่ เพราะว่าน่าจะยังไม่ค่อยมีคนมาใช้ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นครัว ก็เป็นที่ให้นั่งกิน แล้วก็มีเตาให้ใช้ มีไมโครเวฟ แล้วก็ ที่ล้างจาน พามาดูบรรยากาศ People Camping ดีอ่ะ นี่ข้างหลังเป็นที่กางเต็นท์ คืนละ สามพัน ต่อรถหนึ่งคัน ก็มีแบบเป็นบ้านเลยด้วยนะ คือพื้นที่เยอะมาก มากันหลายคนน่าสนุก ถ้าเราจะแคมป์เราก็เช่าอุปกรณ์เขาได้ ก็ออกมานั่งแคมป์ข้างนอก แต่ไม่เป็นไร มาเอาบรรยากาศเฉยๆ อันนี้คือถ่ายจากด้านนอกที่เราพักข้างใน คลามแบร์ หมีน้อยใจเย็น ฝั่งนู้นก็มีต้นคริสต์มาส แล้วก็มีประดับไฟ ที่นี่ดีนะ น่ารัก มี coin laundry ให้ใช้ด้วย เผื่อใครจะอยู่หลายๆวัน ก็เป็น share space อีก มีที่กดเครื่องดื่ม กลับมาที่ห้องแล้ว อุ่นดี ในห้องเขาก็มีคู่มือการเข้าพักให้อีกทีหนึ่ง แบตเราหมดแล้วด้วยแหละ ที่นี่นะคะจะคิดเงินคุณทุกอย่าง อะไรที่อยากใช้เพิ่มเติม กาต้มน้ำ สี่ร้อย ไมโครเวฟ เจ็ดร้อย เออ แล้วก็เตาอะไรอื่นๆ จานชามก็ชาร์จด้วย คือพอมันค่ำเราก็ต้องได้แต่อยู่ในห้องนี่แหละ เพราะข้างนอกก็หนาวมาก อืม ตอนไปเช็คอินเมื่อกี้เราได้ถุงขยะมา เขาให้แบ่งขยะให้เรียบร้อย แล้วก็ได้คูปองส่วนลดครึ่งราคาสำหรับออนเซ็น Chichibu จะได้ไปเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเรานั่งกินส้มก่อน ยังคิดอยู่เนี่ยว่าจะออกไปอาบน้ำก่อนดีไหม เพราะว่า เพราะว่าเรามีเครื่องดื่ม ถ้าดื่มเครื่องดื่มแล้วมันก็จะขี้เกียจไปอาบน้ำปกติ เพราะมันไม่ใช่อยู่ห้องอะเนาะ มันจะไม่ค่อยสะดวก แต่เดี๋ยวนั่งกินส้มไปก่อน อันนี้ซื้อมาจากซุปเปอร์เมื่อกี้ เป็นส้มแรกๆของปีนี้ที่กินนะ อร่อยปะก็ไม่รู้ ส้มญี่ปุ่นมันจะชอบอย่างเงี้ย ติดมาก ใยมันกับเปลือก คือส้มญี่ปุ่นมันจะเลือกได้ว่า เวลาซื้อก็ต้องอ่านนะว่าอันไหนหวานมากหวานน้อย ที่นี่อาบน้ำเสียตังค์ใช่ไหม สิบนาที สองร้อยเยน แล้วก็ไม่มีที่แลกเหรียญให้ด้วยนะ เราก็มีแบงค์พัน ก็เขาบอกว่าถ้าจะไปแลกเหรียญก็คือต้องกดซื้อเครื่องดื่มที่ตู้ขายเครื่องดื่ม จะเรียกว่าไง คือเขาเน้นคอนเซปต์ความเป็น campsite แต่จริงๆก็เหมือน <laughs> เหมือนเอาเปรียบผู้บริโภคเหมือนกัน ดีนะว่าเขายังอนุญาตให้ทิ้งขยะได้ เพราะบางที่อะถ้าเอาขยะอะไรแบบนี้ไปอะต้องขนกลับเอง พวกกระป๋องพวกขวดอะไรเงี้ย แต่ว่าที่นี่ก็คิดค่าทิ้งนั่นแหละ สามร้อยเยนที่เราบอกไปตอนแรก
ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าคลิปมันเริ่มยาวไป เราก็เลยตัดแบ่งเป็นสอง part ค่ะ เดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยวิวสวยๆนะคะ แล้วอย่าลืมมาติดตาม part สองนะคะ
Ladies and gentlemen, welcome to Catness Tui Channel. For your new experiences about Japan, please remain seated and